หนึ่งสองสาม พอเครื่องติดให้ปิดโช้คครับ
สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีครับ
BIGT Channel นะครับ
ช่วงรายการ Big T Big T ครับผม
Big T Big T ครับผม ซึ่งเนื้อหาของรายการนี้นะครับพี่หมูเราจะมาพูดถึงปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาของสินค้าของเรานะครับ
ครับผม รวมไปถึงทริคและเทคนิคเกร็ดดีๆจากสินค้าของร้านเราครับแบบรู้ลึกไม่มีกั๊กครับผม
อ่า อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำว่าการสตาร์ทที่ถูกต้องและดีมันเป็นยังไงนะครับ
ครับผม ครับผม
เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องตัดหญ้าของท่านนะครับ
อ่า สินค้าที่เราจะมาทดสอบกันวันนี้นะครับน้องเผาเริ่มต้นกันด้วย
ครับผม
TOMITSU ที เอ็ม เอส สามสิบห้า เครื่องยนต์สี่จังหวะครับผม
และ ที เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่ง เครื่องยนต์ สอง จังหวะจาก TOMITSU เช่นเดียวกันครับ
ครับผม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรารบกวนให้พี่หมูช่วยสอนจากเครื่องสี่จังหวะไปสองจังหวะก่อนเลยดีกว่า
อ่างั้นท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ไปกันเลย
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การสตาร์ทเครื่องยนต์แบบถูกวิธีของสี่จังหวะก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบโดยรวมของเครื่องตัดหญ้ากันก่อนเริ่มต้นกันที่ลานสตาร์ทครับ อันที่สองครับปุ่มแยกน้ำมันอันที่สามครับสวิตช์เปิดปิดโช้คครับผมและสวิตช์เปิดปิดเครื่องอยู่ตรงมุมนี้ครับอันดับแรกครับให้เราใช้น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า สามชนิดนี้เท่านั้นครับและขั้นที่สองครับกดปุ่มแยกน้ำมันให้น้ำมันวิ่งขึ้นมาตามสายใสๆนี่ฮะอ่าให้เราเริ่มกดปุ่มแยกน้ำมันขึ้นมาครับสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งก็ขึ้นแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าน้ำมันจะเต็มสายแบบนี้นะฮะเออขอแทรก trick เล็กๆน้อยๆฮะการสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกการสตาร์ทครั้งแรกของวันหรือการสตาร์ทในขณะที่เครื่องยนต์เย็นครับเราควรจะเปิดโช้คเนี่ยขึ้นมาก่อนเพื่อให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายครับผมขั้นตอนแรกเมื่อเราปั๊มน้ำมันเสร็จแล้วให้เราปิดโช้คขึ้นมาครับ กดสวิตช์เปิดเครื่องครับ เราดึงสตาร์ทครับ อืมไม่ใช่นะฮะหนึ่งสองสาม พอเครื่องติดให้ปิดโช้คครับ แล้วก็ warm เครื่องทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีครับผมแล้วก็เริ่มใช้งานได้ทันทีครับอ่าระหว่างนี้รอ warm เครื่องครับผม อ่าทุกคนครับพอหลังจากหนึ่งนาทีแล้วนะฮะสามารถใช้ <coughs> อ่าทุกคนครับหลังจาก warm เครื่องผ่านไปหนึ่งนาทีครับสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีฮะเครื่องจะไม่มีวอดไม่มีดับไม่มีสะดุดเลยครับสามารถใช้งานได้จนทำงานเสร็จได้เลยครับผม อ่ามาต่อที่เครื่องสองจังหวะกันครับเพื่อนๆแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าขั้นตอนการสตาร์ทนะฮะผมขอแนะนำ trick อะไรเล็กๆน้อยๆครับผมนั่นก็คือการตวงน้ำมัน ทู ที ครับผมซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะผสมถังกันอยู่แล้วซึ่งมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องและอาจจะส่งผลต่อเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นลูกสูบติดเครื่องยนต์ร้อนเร็วและประสิทธิภาพที่ได้ไม่เต็มที่นะฮะดังนั้นครับวันนี้ผมจะมาแนะนำขวดตวงน้ำมันเชื้อเพลิงและ ทู ที ครับผมให้สังเกตครับผมจะมีขีดสเกล จะมีขีดสเกลที่ตามขวดอยู่ฮะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะเทลงไปให้ได้สเกลครับ ขีดที่ว่างอยู่ครับเพื่อนๆสำหรับเติมน้ำมัน auto lube ที่เหลือนะฮะเติมน้ำมัน auto lube ไปครับ ครับเพื่อนๆเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการผสมน้ำมันเชื้อเพลิงและ auto lube เข้าด้วยกันนะฮะไม่ต้องเขย่าครับน้ำมัน auto lube ละลายน้ำครับผมไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมาเริ่มต้นเออแนะนำง่ายๆครับเริ่มต้นกันที่ลานสตาร์ทก่อนเลยดึงสตาร์ทครับผมและโช้คน้ำมันนี่ครับสวิตช์น้ำมัน ก๊อกน้ำมันครับให้เราเปิด เราเปิดลงมาจะเป็นลักษณะนี้ครับอันนี้คือเปิดก๊อกน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาครับปิดโช้ค การปิดโช้คน้ำมันเนี่ยให้ผลคล้ายกับเครื่องสี่จังหวะนะครับใช้ตอนที่เครื่องเย็นหรือว่าสตาร์ทครั้งแรกของวันนะฮะมันจะทำให้สตาร์ทติดง่ายขึ้นครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันครับ อ่าอ่าต่อไปผมลืมกดสวิตช์กดสวิตช์ก่อนสวิตช์เปิดเครื่องนะฮะอ่าเลือกมาที่ตัว I แล้วลองดึงสตาร์ทดู ครับผม ให้เรา warm เครื่องไว้ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับ อ่าโอเค
อ่าก็วันนี้ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการออกกำลังกายนะ ไม่ใช่
อ่ามาเราเราปิดรายการกันครับน้องเผาวันนี้ครับผม
อ่า ครับผม อย่างที่พี่หมูนะครับได้สอนวิธีการสตาร์ทที่ถูกต้องไปแล้วสำหรับเครื่องสี่และสองจังหวะนะครับก็หวังว่าทริคนี้น่าจะมีประโยชน์
ครับ อ่าครับผม ครับ จะมีประโยชน์ให้กับผู้ชมไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากเหมือนกันอ่า
อ่า ครับผม อ่า มันก็เหมือนกันแหละ
อ่า
อ่าก็หวังว่าช่วงนี้คงจะมีประโยชน์
ครับผมมีประโยชน์แน่นอน
เราเราสองคนน่าจะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้น
ครับอ่า
ในการมาทำ YouTube นะครับ <laughs> สำหรับท่านที่ตัดหญ้าอยู่ช่วงนี้ฝนตกเนาะ
<laughs> ครับผม อ่า ใช่
วัชพืชมันน่าจะขึ้นเยอะ
เคลียร์วัชพืชกันอ่า
โอเคเพื่อก็เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์เราด้วยแหละ
ถูกต้องครับ
นะครับผมแล้ววันนี้นะครับ BIGT Channel แล้วก็รายการ Big T Big Trick ครับผม
Big T BigTrick ครับผม
ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าเรามาดูกันว่า BIGT จะมีทริคดีๆอะไรมานำเสนอให้กับทุกคนอีกพบกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปกินมาไปกินมาไปกินมาไปกิน
พอแล้วพอแล้ว
แม่
อ่ะบ๊ายบาย
ต้องยกบ๊ายบาย